สวัสดีครับพบกับผมชลธรชำนาญคิดในรายการ Go with me ไปกับหินครับวันนี้จะมาพูดคุยในเรื่องของ สวนรุกขชาติห้วยแก้วครับ ความเป็นมาของสวนรุกขชาติห้วยแก้วเนี่ย เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์รูปแบบหนึ่งในพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองในกฎหมายอุทยานแห่งชาติแล้วจะมีพื้นที่อนุรักษ์อยู่สี่รูปแบบด้วยกันคือหนึ่งอุทยานแห่งชาติสองวนอุทยานสามสวนพฤกษศาสตร์และสี่ครับคือสวนรุกขชาติซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมพันไม้ ในท้องถิ่นครับ กิจกรรมภายในสวนรุกขชาติเนี่ยมีตั้งแต่เรื่องของศูนย์บริการข้อมูลข่าวสาร รวบรวมพันไม้เฉพาะถิ่นที่มีค่านะครับปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจอาจจะมีแปลงเพาะชำกล้าไม้ด้วยนะครับมีการฟื้นฟูสภาพเรียกถิ่นภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามและก็มี รวบรวมต้นไม้ที่มีค่าหายากในท้องถิ่นนั้นๆครับ ตามกฎหมายแล้วเนี่ยกำหนดให้สวนรุกขชาติต่างๆทั่วประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับในกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนแล้วว่าเป็นการอนุรักษ์ถิ่นกำเนิดตามธรรมชาติของพันไม้ในท้องถิ่นนั้นๆอย่างกรณีของสวนรุกขชาติห้วยแก้วเนี่ยก็เป็นการอนุรักษ์แหล่งป่าดงดิบนะครับในเมืองเป็นป่าในเมืองที่ให้ให้ความชุ่มชื้นให้อากาศที่ดีแก่ชุมชนในเมืองเชียงใหม่ครับโดยมีต้นไม้ โดดเด่นคือไม้ยางนะครับเป็นไม้ธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่เหล่านี้ ในสวนรุกขชาติจึงเป็นแหล่งรวบรวมที่เป็นตัวแทนของระบบนิเวศของพื้นที่นั้นๆนะครับกิจกรรมในนี้จะมีได้หลายอย่างอย่างเช่นการฟื้นฟูระบบนิเวศที่เป็นการนำโครงการกล้วยไม้คืนสู่ถิ่นนะครับตามต้นไม้ต่างๆนะครับและกิจกรรมที่การเรียนรู้นะครับมี เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติมีศูนย์เรียนรู้ต่างๆมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจครับเพราะฉะนั้นถ้ามาในพื้นที่เหล่านี้ในพื้นที่ของสวนรุกขชาติต่างๆในความรับผิดชอบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชก็มาแวะชมมาออกกำลังกายมาทำกิจกรรมนันทการกลางแจ้งได้ครับ ยินดีต้อนรับครับ